And his name is John C.
สบายดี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 มาพบกับ samang channel แล้วพี่น้อง สำหรับวันนี้สำอางสิพาทีมงาน ไปงมหอยพี่น้องในช่วงกักตัวโควิดนี่มีกิจกรรมหลายอย่างที่สำอางเฮ็ดเนาะว่าสิเป็น อ่าหาอยู่หากินหาเฮ็ดแล้วเนาะมื้อนี้สำอางสิพาไปหาหอยพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาอ่า กับเพื่อนๆจะมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่นะนั่นก็คือการ ลงน้ำหาหอยนั่นเองเอ้ยปกติแล้วจะไปจับปลาเด้มื้อนี้สิมาหาหอยพี่น้อง <laughs> ก็มีอยู่สามสาวนี่เนาะนี่สามสาวจ้า พร้อมแล้วที่จะรับใช้ประชาชน <laughs>
ใช่กะ ใช่กะคนค่ะ
พร้อมแล้วจ้า นี่นะ
ไป
ความงามของเขาไฟออกภายเนาะอันนี้ห้องจากตีนา เอออันนั้นตีนา อันนี้ตีนา ช่วงนี้กักตัวโควิด สิบเก้า พี่น้องเนาะสาวๆก็บ่ได้มีอ่าเรื่องหยังดอกบ่ได้ไปหาผู้สาว <laughs> ก็เลยลงไปหาหอย <laughs> สำอางจะพาไปหาหอยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ สองสาวเนาะเพิ่นกำลังหาวหันกับการหาหอย ปกติกินแต่ปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นเปรี้ยวปากอยากกินผัดหอย
สาวๆเขา
นี่คืออุปกรณ์หาหอยพี่น้องแทนแทนแทนวู้ นี่คือกระตราและนี่ก็คือกระตอ
สาวๆเขาสิลงอันหาหอย
Miss Universe
ดุเป็นพิเศษอีหลีมื้อนี้ มีแต่ผู้หาวผู้หัน
ตอนตอนขึ้นหัวจะถ่ายเด้อพี่น้องเพิ่นสิเห็น <laughs> นี่พี่มาทางนี้ วันมันมีต่อภัยนี่บ่ได้ยากขึ้น
วับพี่น้องเอ้ยขึ้นเลย เป็นไม่อีกเป็น มาเข้ามาวับพี่น้อง เป็นแห้งพี่น้องเอ้ยวับ
<laughs>
มีแห้งแล้ว ดูนู้พี่น้อง อันนี้เป็นต้นต้นงวงช้างนะคะ มันมีสรรพคุณอีหยังแน่เพราะอยู่สวนนี่มีหลายขนาดเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า มันสิใส่ได้หรือบ่เนาะนี่ก็คือทางลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือทางลงจ้า
ทางลงจ้า
อ่าเดินเร็วๆเอาเสียไปไปเห็นจ้าน่ะนะอ๋อฉลาดมากเลยอะค่ะ ขอเสียงตบมือรัวๆนะคะ และแล้วก็มาถึงเซแล้วพี่น้องสำหรับตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อบอลซีสงมหอยแย่
ปี้หอดปลาสายเซยนี่มันคือเขาไปอยู่นี่วะนี่ได้มันเต้นอยู่นี่บ่แม่นสาวๆคาราบอสนใจเด้เขียดบ่แม่นเขียดสายเขียดเฮานี่คือปล่อยมันไปวะหมวนว่าเห็นไปสิฮะ
ม้วนม้วน อันนี้เป็นเซแบบสมัยเองนะพี่น้องโซดาเซซองซอยเนาะเป็นผาบันระหว่างบ้านน้อยกับบ้านโคกหัวสากนั่นเองโคกหัวสากนั่นหรือเปล่าโอ๊ยบอกพี่บันบันโคกหัวสากกับบันเชียงโฮมพี่น้องนะจ๊ะ
แล้วก็ บึ้งสร้าง
ปังปุริเยมากนะคะ
จึกจักจึกจักจึกจัก
ได้ลงมาก่อนทำไมเด้อมีเท่าไหร่เอามาให้มันเบิดเอาเสียง
เอ๊ะว่าผาตัวนี้คืองามแท้อ้าผาธรรมศาสตร์แบบนี้งามเว้ย
งามๆมาสิซักให้เป็นน้ำนะ
นี่คือแบบนี้
เป็นซะ
ถึงแล้วเอา
เอาก็เปิดต้นไม้ได้ฮะ
แวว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 มันบ่ได้นะ มันบ่มีนะได้ซ้ำ
ยังว่านี่คือว่าสูนนะ
เรียกพี่น้องก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องบักลายนึง
เยอะมากอันนี้ อันนี้บ้านสำอางเอิญว่าห้อยสร้าง แต่บ้านบ้านไกลๆเอิญว่าห้อยห้อยยังเกาะห้อย
ให้เล็บมา
นกเขาอ่ะสัตว์มันเอิญบ่คือการพี่น้อง
เหมือนห้อยห้อย
สำอางก็งงคือกันบ้านไกลกันเอิญบ่คือกัน สุดท้ายมันก็เป็นหอยอันเดียวกันนี่แหละเต็มเต็มเต็มของแล้วฮะเออคันเต็มแล้วมางมให้อาจารย์เนาะ <laughs> เต็มแล้วงมให้อาจารย์ศิวิไลเด้อน้องๆนะอันนี้คือภาพบรรยากาศพี่น้องตอนยามแลงๆที่เซซัมซอยบ้านเซียงโฮม
นั่นนะกูเลยนะเอกมักได้ไอ้คนนี้
ทางใต้มีลายละเอิญนะเด้อจะไปงมเป็นหมูค่ะ
โอเคมาวันนี้นะ
โอเคจ้าพอแล้วเมื่อไรก็จะที่เมื่อจังไทยอ้ายขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้ยเมื่อยแห้งเนาะนี่หอย
มาแล้วมันห้องพี่
<laughs> นี่แหละหอยอันนี้เขาเอิ้นว่าหอย
หอยสบนก เล็บเล็บเบิ่งเล็บสำอาง อี น่าเกลียดมาก
หลังจากไปงมหอยมาแล้วก็อันนี้เขาเอิ้นว่าหอยหอยหยังวะ
หอยปุ
หอยปูบ่
อืม
อันนี้เขาเอิ้นว่าหอยทราย
อืม
หอยทรายพี่น้องหอยทรายนี่ได้ซ้ำนี่และอยู่กับพุ่นกับตาหนึ่งเนาะนั่นก็คือหอยสังนั่นเองพี่น้องชื่อก็เมื่อยไปกินข้าวไล่พี่น้องโอเคเนาะสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สำอางเนี่ยสำหรับตอนนี้